กระบวนการประชาชนเพื่อสังคมที่เป็นธรรมนะครับเรียกร้องให้แก้ไขปัญหาที่ดินที่อยู่อาศัยนะครับซึ่งได้มีการขอการชุมนุมไว้นะครับที่บริเวณองค์การสหประชาชาติหน้า ยู เอ็น นะครับ ตั้งแต่วันที่สองตุลาคมถึงวันที่สิบเจ็ดตุลาคมนะครับเป็นเวลาสิบหกวันนะครับแล้วก็มีเงื่อนไขการชุมนุมก็คือไม่มีการเคลื่อนย้ายการชุมนุมนะครับครับผมพันตำรวจเอกรัชนนท์เอกกิติกุลพัฒน์นะครับผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลนางเลิ้งนะครับในฐานะที่เป็นเจ้าพนักงานดูแลการชุมนุมสาธารณะนะครับก็ขอเอ่อเรียนนะครับท่านแกนนำและพี่น้องประชาชนทุกท่านได้ได้ทราบนะครับว่า ตามที่ท่านได้ขอจัดการชุมนุมไว้นะครับเป็นการขอจัดการชุมนุมนะครับตามพรบการชุมนุมสาธารณะ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับโดยการ ที่ทางพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับได้มีการเคลื่อนการชุมนุมนะครับเข้ามาชุมนุมในบริเวณด้านหน้าทำเนียบประตูห้าแห่งนี้นะครับถือว่าเป็นการผิดเงื่อนไขการชุมนุมนะครับฉะนั้นเนี่ย ผมในฐานะที่เป็นเจ้าพนักงานดูแลการชุมนุมสาธารณะครับจึงขอประกาศนะครับให้ท่านแกนนำนะครับแล้วก็ท่านพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับได้กรุณาแก้ไขนะครับในเรื่องของการชุมนุมนะครับให้กลับไปชุมนุมในพื้นที่เดิมที่ขออนุญาตไว้ก็คือบริเวณองค์การสหประชาชาตินะครับโดยให้ทำการแก้ไขนะครับภายในวันพรุ่งนี้ก็คือวันที่สามตุลาคมนะครับ ภายในเวลา แปดโมงเช้าถึง แปดจุดศูนย์ น.นะครับ หวังว่าท่านแกนนำและพี่น้องประชาชนนะครับก็คงจะให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับครั้งนี้นะครับเพื่อให้การชุมนุมสาธารณะเป็นไปด้วยความสงบไม่ก่อให้เกิดความเดือดร้อนวุ่นวายนะครับจึงขอให้ผู้จัดการชุมนุมปฏิบัติตามหน้าที่นะครับรวมถึงผู้ที่ชุมนุมนะครับก็หายก็ขอให้ปฏิบัติตามหน้าที่ตามมาตรา สิบห้า สิบหก ของพรบการชุมนุมนะครับแล้วก็หวังว่าจะไม่ไปกระทบสิทธิ์ในการใช้รถถนนของพี่น้องประชาชนทั้งหลายนะครับแล้วก็ขอให้การชุมนุมของพี่น้องทุกท่านนะครับบรรลุตามเจตนารมณ์นะครับด้วยความสงบเรียบร้อยเป็นอย่างดีครับก็หวังว่าจะได้ความรับความร่วมมือจากทุกท่านเป็นอย่างดีนะครับขอบคุณมากครับ
ครับ ผมชอบ
แก้แก้ไขพรุ่งนี้แปดโมง
ครับครับผมชอบข้อสุดท้าย
ครับ
ขอให้บรรลุเป้าหมาย
โอเคครับผม
ฟังแบบนั้นขอบคุณมากครับท่านครับ
ครับครับผมครับครับผมครับ ครับผมครับ
ครับนี่ก็เป็นภาพของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับที่ได้เข้ามาชี้แจงนะครับในเงื่อนไขของการชุมนุมนะครับแล้วก็ให้พีมูฟมีระยะเวลาจนถึงพรุ่งนี้นะครับก็ให้พีมูฟได้ย้ายนะส่วนพีมูฟก็จะก็ตามที่ได้แจ้งไปแล้วครับทางพีมูฟก็ยืนยันที่จะอยู่ตรงทำเนียบประตูห้านะครับเพื่อที่จะรอนายกเศรษฐาได้มาหาในตอนเช้านะครับ อ่าตอนนี้พี่น้องก็เริ่มปักหลักนะครับตั้งบ้านนะครับนี่ก็คือพื้นที่ที่พี่น้องนะครับตั้งบ้านกันแล้วเมื่อกี้ตำรวจก็ตั้งแถวนะมีทีท่าเหมือนจะสลายการชุมนุมนะครับแต่สุดท้ายแล้วก็เป็นหนังสือคำสั่งมานะครับว่าให้พีมูฟแก้ไขนะครับเพราะการมาชุมนุมในพื้นที่ประตูห้าเป็นการชุมนุมผิดเงื่อนไขที่ได้ขอเอาไว้แล้วก็ขอให้พวกเราแก้ไขย้ายกลับไปอยู่ตรงหน้า ยู เอ็น นะครับซึ่งอันนี้ทางพีมูฟก็ได้เสนอทางตำรวจไปแล้วครับว่าพวกเรานะครับก็จะเคลื่อนย้ายในวันพรุ่งนี้หลังที่พบนายกเศรษฐาแล้วครับนี่ก็คือบ้านของพี่มูฟที่พี่น้องร่วมแรงร่วมใจกันนะครับกำลังสร้างเลยนะครับนี่นะฮะ คอนโดมิเนียมของคนจนนะครับตรงหน้าทำเนียบประตูห้านะครับใครที่มาไม่ถูกนะครับมาหาพวกเราไม่ถูกนะมาที่ทำเนียบประตูห้าครับแล้วก็ อยู่บริเวณหน้ากระทรวงศึกษาตรงข้ามบริเวณกระทรวงศึกษานะครับ พี่น้องก็ตั้งบ้านแล้วครับก็ต้องขอขอบคุณทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับเราก็ให้ความร่วมมือกับพวกท่านนะครับเต็มที่นะครับแต่ว่าในช่วงเวลาที่จะต้อง ต่อรองกันนะครับกับทางรัฐบาลเนี่ยมันมีน้อยนะครับเพราะต้องเพราะฉะนั้นต้องใช้เวลานะครับในช่วงเวลานี้นะครับเวลาที่พี่น้องเนี่ยอุตส่าห์ออมเงินกันมาที่เพื่อที่จะจ่ายค่ารถค่าอาหารนะครับมาอยู่เพื่อที่จะมาหารัฐบาลแต่ว่าถ้าเกิดรัฐบาลจะใช้มาตรการนะครับหลายๆอย่างเนี่ยที่มาละเมิดสิทธิเนี่ยนะครับเราพี่น้องภาคประชาชนพี่น้องพีมูฟเนี่ยครับก็คงจะต้องขอความเป็นธรรมแล้วครับท่านนายกก็เป็นนายกที่บอกว่าตัวเองมาจากประชาธิปไตยนะครับเมื่อกี้นะฮะท่านเลขาสมคิดก็มาบอกว่า ท่าน ทางรัฐบาลก็เป็นรัฐบาลของประชาชนนายกก็เป็นนายกของประชาชนก็ขอให้ท่านปฏิบัติอยู่ภายใต้สิ่งที่ท่านพูดด้วยนะครับอันนี้ก็สื่อสารผ่านไปนะครับ ทางเจ้าหน้าที่ที่กำลังดูการถ่ายทอดสดอยู่นะครับก็สื่อสารกันไปนะครับแล้วก็ขอขอบคุณพวกท่านนะครับที่เข้าใจกระบวนการประชาชนเพื่อสังคมที่เป็นธรรมครับขอบคุณมากครับ ขอขอ